เสียงเบาเสียงดังชิบหายเลย
กูนอนเดี๋ยว
แต่พระเจ้าอาจารย์ทำ
มึงจะปิดเสียงทำไม
เรากูรำคาญ
ก็พูดไปเลย
ไม่กูไม่เอาวายคนนี้เนี่ยแม่ง
มึงจะทำช่อง
จะบาดบูมอายคนจะว่า
เอาก่อนอันนั้นมันทำคนเดียวไง โอ้ปืนระเบิดบ่ไปแล้ว
เออ
แค่สิบ่มีโอกาสเขาได้ยิงอีหมอเนี่ย
มันเอเป็น AI
มัน AI สู้ก็เล่นอยู่นี่แหละเนาะโอ้ยยิงคนอันนี้ผมไหม
กูจะพากไงคนเต็มอยู่เนี่ยกูอายคนเขา
เออเพราะว่า
กูว่า
กระเด็น
ถ้าเป็น YouTube กูพากอยู่คนเดียวไง
สตรีมบ่นี่
มึงไม่ใช่กล่องพยาบาลมึงจะตาย
มันแค่ลองให้กูทดสอบไงลองพากอะไรดูไง กูกะว่าจะ
เอามึงมาลอง
เป็นยูทูบเบอร์
กูพากมึงก็ได้ ตอนนี้ครับนายเรียว ยิง
มึงก็ตั้งชื่ออันนี้เรียอัน เรียวชื่อช่อง
หรือว่า
มึงอย่า
กัดเขี้ยวเฉย
กัดเขี้ยวเช่นเดียว
ยิงแน่นอน
มึงไม่กับคนอยู่นั่นน่ะ
คนแต่มึงก็ดูยศหน่อยดิเอาดูยังไงอะ เอากูตายกูตาย
เออเดี๋ยวมึงก็เจอโหดๆมึงก็เจอโหดๆ
ยิงตัวเองเข้าไหมเนี่ยเขาเบาจังวะ
ตัวเนี้ยตัวมัน
มึงยิงตัวเองเบา
ยิงตัวเองเบาเหรอ ใส่วัวซอมบี้มาเดินไม่เด้ง
ใช่วัวซอมบี้ กลัวมึงกลัว นี่
โอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ย
ดีใจ
โอ้ ในค่า
เอางี้มึงเอาปืนแบบปืนอื่นไปสู้เขา
เอาปืนเวลแรก
ปืน
เอาปืนเวลแรกไปดีกว่า โอ้โหแม่งมีแต่ปืนโขง เต็มคลังเลยอยู่ไหนวะปืนเอาสองผู้ดีไปก็มาแรง
เฮ้ย ใจเย็น
อยู่ไหนวะนี่ต้องปืนนี้
ใส่ skin ด้วย
ฮะ
อุ้ยเท่เนาะเท่เนาะนี่
สัตว์เลี้ยงประจำชาติกูหัวเอาเนี่ย พยายามพุทธ สัตว์เลี้ยงประจำชาติ เฮ้ย
กูเลยลองยิงมันตายระเบิด
ตายคนอื่นหรือเปล่า
เด็กเพิ่งเกิดเลยนี่หว่าอย่างงี้ เพิ่งเกิดเมื่อวานนี่ภูมิ
มึงยิงเขาให้ตายกันเถอะเพื่อน
นี่โอ้ยปืนแรงนะอุ้ย เป็นนะภูมิ
เอา
ไปส่งให้เลยได้
มึงทำอะไรเมื่อกี้
ทำอะไรเลย
ผู้สาว
ไอ้เสียงลิ้นลอยออกมาเฉย
ส่งงานจารย์ภาษา
ไอ้อันเตือนนี้เป็นภูมิเมื่อฆ่าศัตรูจะฟื้นฟูพลังชีวิตเล็กน้อย
โอ้นิดเดียวเองเพื่อนสักประมาณ 1% นี่แหละไม่ได้เยอะอะไร
โอ้จังวะแล้วอันนี้เลย
เจอแล้วจะเจอแล้วเจอเครื่องใหม่
เหมือนกันหมดเลย
จะมาอีเมลไปคนจะโทรใหม่
โตจำได้แต่ว่าการที่การสมัครให้อีเมลนะ บอกถึงปัญญา
อะไรดิเพื่อน
อ้าวคุณโอมบัก
นะ
ต่อ
ห่วย
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
เออมันอ่านบ่ถืออีกกูมัน
ดอก
มึงเห็นงองูอ่ะมึงเห็นงองูอยู่อ่ะ นี่ ตออ งองูอยู่ใส่ ใส่งองู
เอาจริงไหมครับ
เออ ภูมิ
เออ
ตัวมีงองูคือมันว่าแหละต่อขอโทษ
ไหน เออว่ะเฮ้ย ต่ออะ
จบ
ต่อขอโทษ
โอ้ปืนพกคู่
ปัญญาบ่อย
แรงว่ะ
มึงยิงมันไม่เข้า
พวกกูบอกให้โฮดอันน้ำมัน
ปืนมันเบามากปืนกู
มักกระทุกโลกกับบ่โฮด
เฮ้ยแต่มันทำไมมึงยิง
แม่งไม่เหมือนคอยูตี้เลยแม่งเอาทุกปืนแม่งแรงหมดเลย
อ๋อ
ไม่ยัง
เนาะเกมนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
เกมนี้ไม่เป็นอย่างนั้นเลยไม่ต้องเป็นปืนอีเวนต์เท่านั้นถึงจะแรง
ไม่ไหว
ปืนพวกปืนซื้อแล้วโปหมดเลย
งอย เบี้ยมันได้ยังอยู่บ่เกลือมันจะมาปลูก
ถูกไหมล่ะ
บ่
เออ
เอ๊ะ
อาวุธอยู่ไหนอาวุธ
มึงได้แล้วเข้ามาแล้วเข้ามา
เอ๊ะมีปืนอะไรที่มันยิงแล้วมันไม่ค่อยตายมันยิงนัดเดียวไม่ตายบ้างวะเอาปืนนี้แล้วกัน
มึงเขียนเนี่ย คุณ
น่าจะเบาอยู่
วุฒิไม่อยู่ไปต่างจังหวัดค่ะ
ใช่เปล่า มึง
มัน
มีอะไร
รู้ได้ไง
ก็มันยิงนัดแรกมันไม่ตายไงยิงแล้วมันติดไฟเฉยถูกไหมล่ะ
ทรมานเลยคนเล่นไงวะเนี่ย
ใช่แล้ว
ต้องขอโทษด้วยนะ
ก็ไม่กล่าวว่าจะ
ผู้โทร
โอ้
นี่ขออนุญาตผมขอพูด่ครับคุณวุฒิครับ
นี โอ้โหเหี้ยเบาชิบหายเลยโอ้โหโอ้โห
ผู้รับต้องขอโทษด้วยนะครับคุณวุฒิไม่อยู่ก็ถือแล้ว
มึงดูปืนดิ
ฮะ
ผู้รับต้องขอโทษนะครับคุณวุฒิไม่อยู่ไปต่างจังหวัดค่ะ มีอะไรเปล่าคะ
มันเขียนครับนี่ผู้รับมันคืออันนี้ขออนุญาตนะครับคุณวุฒิอยู่ไหมครับ
ขออนุญาตญาติบ่มีสระอี ขออนุญาตอันนี้
ผู้รับนี่ดิ ต้องขอโทษ
ผู้รับนี่เบิ่งได้นี่
ก็เป็นไม่ยิ่งไหน
บ่ผู้รับบ่มาเขียนไม่เขียนนะต้องขอโทษด้วยนะครับคุณวุฒิไม่อยู่ไปต่างจังหวัดค่ะ มีอะไรเปล่าคะ บ่ต้องออกคลิปอันตื้อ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 เลย
ขออนุญาต
ทางบีบายได้ล่ำเลยครับ
กูมีสายเทพมีตัวเทพเข้า
เนี่ยนี่
พักแล้วนะ
มาแล้ววะ
ไม่เหรอ
เนี่ยนี่ไอ้พ่นไฟเนี่ย
พักผ่อนบ้างนะ ครับ พักผ่อนบ้างนะ
เขาอยู่ดีของเขามึงทำอะไรไอ้โง่ตายไปซะ
ทีมด้วย
เอ้าโอ้โห
เฮ้ยกูเศร้าสตรีมมือจะมือ
มาตาย
นอนพักสักก่อน มันบ่ได้เด้แนวนี้
คือกับอันแบบข้อสอบไอ้ยังนะ ที่หน้าตาแตกจางวาวเพิ่นเอาอย่างนะตัวอย่างนะ
ฮะ อันออกแกน
โอเค มันเป็นเครื่องอันคิม เพิ่นไปแบบบอก
ไอ้กูมีปืนไหนกูเอาปราบไหมเนี่ยปราบ
ฮะ
โอ้ยทีม
ปืนไฟเนี่ย
บาอุ้งมันเขียนตามเนี่ย
นี่เลยเพื่อน
มันเกินไปละเฮ้ย
ทางงานตกหัว
เหมือนมันเก่งแล้ว
เอานี่เลยเพื่อนจัดไปเลย
เออเดนี่เพิ่นคือว่าเพิ่นเก่งเนี่ยนะเดี๋ยวเจอกู
เขียนอย่างนี้
กูก็จะเลือกปากแต่ทอคำให้มึงแต่ว่ามึงบอกอันไหนโกงๆกูก็โอพีสุดให้มึงแล้วนะ
โอ้ย
มา
ลองกดดูดิ
ต้องขอโทษด้วยครับ
เอาตายแล้วเหรอโอ้ตายเร็วจังเลยอ่ะเอา
ไม่ คุณรุ่นไม่อยู่ค่ะ
แหล่เขาพาระเบิดแตก
สิรู้มึงสิครับหรือสิครับ
ครับ
เฮ้ยผู้พิจาร
ไอ้ของใครอะ
ฮะ
สิรูปสิครับหรือค่ะ
เขียนผิด
การบอกให้พักสะก้อนจากมือเป็นอย่างนี้
ของใครอะ
ตัดหางอ่ะ ตัดยังไง
พอปานบักแบงงัวนม มึงรุ่นเด้อเจ้าเขียนประวัติล่ำเลยแบงงัวนม มีอาชีพแบงงัวนม
ไอ้ มารดา มารดาพ่อ บิดา
ไม่มีคนเล่าเลย
หาปอดด้วยนะ
มารดาเขียนเลยพ่อ
ว่าอะไรว่าไม่มีคนเลยเกมมึงเล่นอยู่กันกี่คนเนี่ยฮะ
มีพ่อมึงชื่อหยัง
เน็ตมึงดูเน็ตก่อนดี